ป้า สวัสดี FC ก่อนเร็ว
โอ้ยไม่ต้องมาสั่งนะ
เนี่ยเขาไหว้กันทุกคนป้า
โอ้ย
ก็สวัสดีก่อน
โอ้ยไอ้นายเหี้ย
เอาด่าป๋าเขาทำไม
ชีวิตจริงนะกูรู้ได้บ้านนี้คือใครที่เป็นชีวิตจริงอ่ะ
โย
บ้านผม
คุณที่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ นี่บ้านเจ๊รัตนาคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ป๋า ป๋า
ว่าว่าครับ
ป๋าเคลียร์เลยดิเข้าส่งพี่โนดมายิงผมวันเนี้ย
สรุปป้าเอาคนมายิงจริงไหม
ป้าอย่านะ
ใช่ไหมป้าใช่มาไหม
มึงไอ้เฉยนะ
อย่านะอย่ามาว่าป้านะ
ไม่ใช่สรุปวันนี้ยังไงเรื่องคดีใช่ป้าไหมใช่ป้าป้าอยู่เบื้องหลังไหม
เดี๋ยวจะบอกคุณว่ามารู้เลย
ไม่คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่
ไม่
มึงอะไรอยู่เบื้องหลัง
ได้ คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องพูดที่มาที่ไปก่อนนะเจ๊นะ
ไม่ใช่ คุณทนายคุณอย่ามาเข้า คุณสรุปป้าเขานี่
ป้าเจ๊ผมหรือคุณเจ๊ไม่เคยทำอย่างนั้นเจ๊เป็นคนดี
พระจ๋าทำเหตุการณ์ที่แท้จริงด้วยเถิน
พระอะไรพระเขานอนแล้ว พระนอนแล้วจำวัดแล้ว
ใครที่ไม่จริงขอให้พระรอด
พระเพื่ออะไรพระไม่จริงทั้งหมดแหละวันนี้ที่มาเนี่ย
มึง
เฮ้ย
มาได้
ป้าอย่าอย่าทำร้ายนะ
เจ๊อย่าอย่าตีเขา
มึงอย่ามาทำอย่างนี้กูนะ
นี่ป๋าวันรู้จักป๋าวันคนดังไหม
ดังเฮียอะไรล่ะ
อ้าว
คุณแนะนำตัวเขาก่อน
เอาป๋าแนะนำก่อน
ผมวันอยู่ปทุมนะรู้รู้จักอิทธิพล
กูไม่รู้จักมึงหรอก
รู้จักรู้จักอิทธิพลผมไหมอิทธิพล
เอา
เอาไปเลยมึงกูไม่รู้จัก
นะ
เฮ้ยเขามีอิทธิพลนะ
รู้จักอิทธิพลไหม
เขาสามารถสั่งย้ายฟันหน้าคุณลงฟันล่างได้เลยนะ ฟันบนลงฟันล่างเขาสามารถสั่งย้ายเลยนะ
โอ้ยมาพูด
บอก
จ๋า
อย่างนี้นะ
ก่อน
ไอ้หน้าอย่างนี้ขอพระจัดการให้คนมาแอบยิงเดือน
ก็มาแล้วไง
ว่าโดนจะโดนย้ายอยู่รู้
เฮ้ยเจ๊
ไม่ใช่ตอนนี้หรอกเมื่อ
รู้
เจ๊
ไหร่ก็ได้
จะโดนย้ายเฮ้ย
เฮ้ยผมฟังเจ๊จนตีนู่น
ไม่ต้องมาชี้เลย
ป้าฟังดิป้าพูดฟังฟังฟังเลยกลัวผมยังป้าดูอีกที ฟังนี่นี่พูดอะไรไม่ฟังเลย
รัตนา
มึงอย่ามาเรียกกูนะ
เกรงใจป๋าวันเขามั่ง
กูไม่เกรงใจละบ้านกูอ่ะ
นี่เจ็บมือแล้วนะเจ็บมือแล้วนะ
มึงก็มึงก็ตีหัวมึงเอง
รู้นี่ รู้นี่
ไอ้สัตว์นี่
เขาด่าใครวะ
พระจ๋าจัดการ
รัตนา
บอกว่าพระหลับไปแล้ว
ไอ้นายนี่อีหน้านี้ไม่ใช่ในบ้านหลังนี้เลยค่ะ
รัตนา
ไม่ต้องเรียกกู
FC ครับ ฝากแชร์นะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากรู้เรื่องราววันนี้ที่มีคนเอาปืนมาจ่อ
นะครับ
หัวคนที่บ้านผมเนี่ย เดี๋ยวรัตนาเขาจะเคลียร์เรื่องนี้กับป๋าวันอยู่ปทุมครับ
เพราะว่าผมไปสืบค้นมาแล้วว่าผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้น่าจะเป็นเนี่ยครับ ป้ารัตนา
ไอ้นี่สรรเรื่องพูดเองเออเองบ้านนี่ของมันเนี่ยมันเสือกไม่อยู่
ไม่ได้เอิม มีหลักฐาน
ได้ยัง
มีหลักฐานเลย
คนรู้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ย คนก็จะรู้กันแหละ
สองพัน
สรุปว่าวันนี้ป้าส่งมากี่คนจริง ๆ แล้ว
มึงไม่ต้องถามกูเลย
อืม
แต่ผมไม่ถามใครอ่ะ ดีกัน
มึงไปถามควายมากนะ
เอาควาย
ไอ้นาสนตรีนี่ข้อพระจัดการให้
รัตรัตนา
บอกว่า
เป็นที่
รัตนา เกรงใจป๋าวันของมัก
มึงไม่ต้องมาทำกูนะไอ้สัตว์
ก็อย่าพูดหยาบสิ
มึงก็อย่ามาทำกูอย่างนี้สิ
ทำอะไร
ไอ้สัตว์
นี่ป๋าวันเขามาจากปทุม
เจ๊เขา
เฮ้ย
เขาจะมาเคลียร์กับคุณเรื่อง คุณส่งใครมาทำร้ายผม
โอ้ ย
เขาอย่างนี้เจ๊คือมีคนบอกว่า
หน้าด้านไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านหลังนี้กันเลย
เจ๊มันมีคนมายิงเขา
FC FC ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวนี้เป็นไง เดี๋ยวป๋าวันเขาจะสรุปเพราะเขาคิดว่าน่าจะเป็นพี่โนด
ใช่ครับเพราะว่าผมดูแล้ว
อุ้ย
เพราะว่าเวลาป้าต้องบอกว่าเดี๋ยวให้พี่โนดมาลงโทษอย่างหนักพี่โนดมามามาอะไรเงี้ย
เออพี่ชายที่ใช่กู
ใช่ไหม
พี่โนดมายิงเลยนะ
ใช่ครับ
พวกมึงไอ้เหี้ยทั้งหลายไม่ใช่เลย
สรุปว่าถามคำเดียวป้าเกลียดไหมเกลียดไหมเกลียดไหมเนี่ยเกลียดไหม
เกลียดเขาไส้
ไม่พูดอะไรแล้วมึงปากหมากันนะ
เกลียดเขาไส้เลยเจ๊บอกไปเลย
ใช่ โอ้โหกลับตัวไวให้เกินคุณทนาย
ครับ
รัตนาป๋าเขาถามตอบไปสิ
มึงอย่ามาบังคับกูนะไอ้นาสตีน
เกลียดเขาไหม
ทำไมรัตนาพูดหยาบคายอย่างนี้วะ
ชีวิตจริงกูจะไปเล่าให้คนมันใต้
เจ๊
สุภาพ
ฟังหมดเลยจริง
เจ๊จ๋า
สุภาพป้าขา
เจ๊พูดมาเพราะเขาหน่อยหนูไม่
ป้าครับ
มึงไม่ต้องมาทำกันอย่างนี้นะ
โอ้
กูทนไม่ได้แล้ว
ซาลาตาโอ
เออเออเออ
ไม่แม่เจ๊
เจ๊อย่าพูด
ก็อย่าหยาบสิ
มึงก็ไม่ใช่คนบ้านกู
ก็อย่าหยาบไง
ไอ้สัส
เจ๊เจ๊
เกรงใจปากเขาบ้าง
กูไม่เกรงใจใครหรอกพูดกูไม่ดีอย่างเงี้ยบ้านกูรู้
อิทธิพลผมหนาน่ะ
เจ๊นี่วันอยู่ปทุมเลยนะ
ใช่
กูเงียบแล้วนะ
เจ๊เคยโดนไหมเคยโดนไหม
พระจ๋าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่คนแอบยิงเลยค่ะ
เจ๊เคยโดนไหมเคยโดนไหมเคยโดนแบบพระไหมเคยโดนแบบพระไหมเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊
เจ๊
ไม่ฟังเวลาเรียกไม่ฟังไม่จำเลย
เจ็บนะเจ็บนะเจ๊เขาเจ็บนะ
ไม่จำนะ
เจ๊เขาเจ็บนะเนี่ย
นี่แสบมือหมดแล้วนะ
FC ฮะฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์หน่อย
เออ เอา
มันดึกหรือว่าคนดูแค่สองพันเอง
เจ็บหัวขนาดนี้ยังไม่แชร์กันอีก
เออ
เอา
แชร์เลย FC แชร์เลย
โอ้ยไอ้หน้าหี
เงียบพี่เชย
ไอ้สัตว์หมีหมี
โอ้ไม่คิดปากก็เจ็บนะเนี่ย
เจ็บไหมเจ๊เนี่ยโอ้โหโอ้เจ๊เจ็บโอ้โอ้
อืมโอ้ย โอ
ทำอย่างนี้ได้ไง
แล้วไป้
ย
เนี่ย
ประด่าป๋าวันเขาได้ไง
โอ้โหกูยังไม่ด่าอะไรเลยเนี่ย
เออใช่ใครใครใครด่าใครด่า
แล้วเมื่อกี้ใครด่า
มึงนี่แหละด่า
เออเขาด่าเขาด่าว่าไงเขาด่าว่าไง
ด่าว่ายังไงเจ๊
จะไปพูดที่วัดให้พระสงฆ์รู้เลย
ผลประสงค์ก็รู้อีกหมดทุกเรื่องเลยนะโดนด่า
พระเขาออกจากวัดไปหมดแล้ว
มึงไม่ต้องมาพูดกันกูเงียบนะ
อืมเงียบผมก็เงียบ
อะไรมาจากพระ
ลองเงียบดูใครจะพูด จริงนะโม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 เพียงอาเหระกินาคเยโยอิโมโตโมโตเพ่งเพ่งรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูยิ้มหลงปุ๊ด
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี้
อันไหนบอกจะไม่พูดไง
ให้ตายห่า
ใครตายแล้วไม่จะไม่พูดเฮ้ย
หมาต้องตี
อืม
รัตนาด่าป๋าเขาได้ไง
มึงไม่ต้องมาชี้อย่างนี้แหละ
ป๋าเคลียร์ดิ
เฮ้ยผมไม่อะไรเลยเนี่ยผมผมไม่พูด
อ่า
จริงจะบอก
เลยนะ
FC ครับ วันเนี้ยวันเนี้ย
ครับผม
ที่มันมีเรื่องราวเนี้ยมันน่าจะว่า ผมอะเพิ่งไปย้อนดูข้อความป๋า
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสามเนี่ยมันมีคน ส่งข้อความมาด่าแต่ผมไม่รู้นะป๋าตั้งแต่ผมอะทนายโนบิและทนายไพศาลแล้วก็สื่อเนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ
เข้าไปเรื่องผู้กำกับทิพย์เนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวพันหรือเปล่าอ่าทีมงานผลกระแสก็โดนโทรข่มขู่
อ่าฮะ อือฮึ
โนบิโดนไหม
โดนขู่ระวังอำนาจมืด
ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่ถ้ามันใช่เนี่ย มันก็น่ากลัว
โอ้ใช่ถ้าใช่นี่น่ากลัว อิทธิพลมืดน่ากลัวมากอะไรเงี้ย
ว่ามันจะเกี่ยวพันกับเรื่องผู้กำกับที่หรือเปล่า เพราะว่าเขาพูดว่า เขาจะประหารอะไรเจ็ดชั่วโคตรอ่ะ
อื้อหือ
อืม
อันนี้
ใช่
อัน
ถึงได้เจ็ดชั่วโคตรเลย
อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมผมไม่รู้ฮะ
อ่า เขาน่าจะดูหนังมากไปแล้วเจ็ดชั่วโคตร
ดูหนังบ้าเลยป๋า
มันมีด้วยเหรอ
เอาอันนั้นออกไปแล้วไปเอาไปแล้วเพราะมันเต็มว่ะ
กินก่อน
ก็
เอา
อะ
กินน้ำก่อน
เฮ้ยมันดูไม่อยู่ในกล้องมันออกไปแล้วเพราะมันเต็มว่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้
เสียความรู้สึก
เฮ้ยก็มันเต็มว่ะ
ก็มันเต็มมาทำไงได้
ไม่เป็นไร
เฮ้ย FC ครับ ทนายน้อยใจ ทนายน้อยใจ
หลุดเฟรม
รู้แล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อน
อันเนี้ยป๋าคือ
ทำไมน้อยใจใครทำน้องหนูน้อยใจ
ผมไม่รู้ เพราะมันหลุดไปมันมันได้แค่สามคนนะป๋า
มาดูกล้องดูก็ดูกล้องดิเนี่ยดูดิดูก็ดูกล้องดิ
ไม่เป็นไรก็ถ่ายไปสิ
ดูนั่งดิระหว่างอยู่นะ
พี่ฟูเมา
เงียบทำไม
ไปพูดไม่ฟังเลยนะตัวแค่เนี้ย
อ๋อ ป๋าป๋าอยู่ผมอยู่ผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
อ่ะ
คนละฝั่ง
เออ
นี่ก็หมดแล้ว
พระทำโทษไอ้หน้าไอ้เหี้ยทุกคนอย่างหนักด้วยกัน
ทำผมไม่ได้ผมไม่เฮีย
ให้หน่อยให้หน่อย ไม่มีอ่ะจบแล้วเนี่ย
จริงๆ ผมไม่เฮีย
ขยับมาทางนี้ก็จบแล้วเนี่ย
ผมไม่หนัก
รัตนา
ไม่แหกปากพูดนะ
อ่าทีนี้นะผมพูดตรงๆว่าผมว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ไอ้สัส
ผมไม่รู้ แต่ถ้ามันเกี่ยวข้องอ่ะ ผมก็รู้จักพูดยังไงก็ได้แต่ฝากกองปราบนะฮะช่วยกำจัดบุคคลที่ไม่ดีเถิด เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบเนี้ย คนที่อันตรายเนี่ย ก็จะต้องเป็นตก เป็นคนที่จะช่วยเหลือสังคมแบบผมมาถ้ามันเกี่ยวข้องกันนะแต่ผมขอดูรายละเอียดก่อนว่า แท้ที่จริงแล้วเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้กำกับที่หรือเปล่า แต่ไอ้เรื่องข้อความข่มขู่เนี่ยผมโดนมาตลอด โทรศัพท์มาด่าด่านู่นนี่นั่นเนี่ย เรื่องเนี้ย ผมโดนจนชินแล้วป๋า
ครับ
แต่วันนี้ก็ได้บารมีป๋าวันอยู่ปทุมเนี่ย ไม่รู้ว่า เดี๋ยวป๋าออกไปอาจจะโดนอะไรก็หรือเปล่าไม่รู้อาจคงไม่จ่อแล้วมั้ง
ใช่ ผมว่าอาจจะเป็นอีกอีกคดีนึงกับผมอะแต่จริงๆแล้วผมไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไรหรอกที่ยังไม่กลัวผมเลย กลัวผมไหม
พวกมึงเนี่ยไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้
ถามว่ากลัวไหม
กูไม่กลัวมึงหรอก
อ่า
งั้นก็ไม่มีใครกลัวผมแล้วล่ะ
แล้วกูจะสวดลึกๆเลยพระสงฆ์สอนมา
ส่วนยังไงส่วนยังไงรัตนา
กูไม่พูดให้มึงฟังหรอก
ตบเลย
ตรงสิ
เอาไปไป
อ่านี่เลยเอาดิ
ไอ้เบี้ย ไอ้
ไอ้สัส
โอ้โอ้โอ้ชี้ด้วยชี้ด้วย
เออ
ไอ้
กูจะบอกคนน้องๆเอง
บอกใคร
บอกมาทำอะไร
เออเฮ้อะกูมีเวลา
บอกไปเลย
ไอ้แม่ไอ้เจ๊
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
อีก
คุณคุณหยิบผมทำไม
แล้วมึงมาจี้กูทำไมเนี่ย
คุณอย่าด่าเนี่ยถ้าคุณด่าคุณก็โดน
เข้ากูสิ
คุณด่าทำไม
ไอ้สัส
ไปด่าปาวานด้วย
ให้เลิกด่าด่าใคร
ทำกันทุกคนอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไปเล่าพระสงฆ์เทศน์ในวัด
บอกว่าพระสงฆ์หลับไปแล้ว
ไม่เล่าตอนนี้หรอก
อ้าวทำไมไม่เล่าตอนนี้อ่ะ
กูมีเวลา
อ๋อเล่าตอนไหนเที่ยงคืนเที่ยงคืนเช้าอยู่
มึงอย่างมึงในหน้าหี
สรุปว่าวันนี้พี่โนดมาใช่ไหมที่มาบ้านหมอปลาวันนี้มาไหม
ลูกน้องพี่โรดเปล่า
มึงไม่ต้องพูดกูรู้ในใจทุกอย่างกูไม่
ใช่ไหม
FC ฮะช่วยฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์เลยฝากกดแชร์ฝากกดแชร์
พูดอะไรแล้ว
เดี๋ยวรัตนาจะขายของแล้ว เอวเอ
เอ้
วเอว
ย
กูทำอย่างนี้ทุกคนพระจ๋าจับเหตุการณ์แล้วก็ทำโทษอย่างหนักให้คนมาแอบยิงไอ้พวกนี้เลยค่ะ
ป๋าเนี่ย เขาว่าให้คนมาแอบยิงกับผมป๋าคิดว่าเขาไหม
ป้าแน่นอน
แน่นอน
ผมดูแล้วอ่ะเพราะว่าป้ามีอะไรต้องบอกพี่โนดพี่โนดเนี่ยให้มันมายิงมายิงลงโทษอย่างหนักเนี่ย
เฮ้ย เจ๊ เจ๊มีความผิดฐานเป็นผู้ว่าจ้างแล้วเนี่ย
มีความผิดนะรู้ไหมเนี่ย
พระทำโทษไอ้ปากหมาทั้งหลายนี้ด้วยเถิน
ใช่
ผู้ใดว่าจ้างเนี่ย ว่าจ้างบุคคลอื่นไปกระทำความผิดหรือครับรับผิดเสมือนหนึ่งเป็นตัวการเลยนะ
ใช่ เจรู้จัก เจรู้จัก
มันจะไปปักเลย
ไปไปโอ้ยอย่าเถียงดิรู้จักห้องขังไหมห้องขังอ่ะ ห้องขัง
มึงจะตบถึงกู
ได้ยิ้มหมดแล้วได้ยิ้ม
มันตบตัวเองเลย
เจ็บไหม
ไม่พูดอะไรแล้วนะ เงียบ
โอเค เอาเมื่อกี้คัดคัด
เออ
งานป้า
คัด
งานป้าช่วยผมขายของนะ
เออ
โอเค
ไม่ต้องมาสั่งอะไรนะ
ถ้าขายของได้ไหมขายของขายของ
อ้าวไม่ช่วยขายของก็ด้วยดิ
โอ๊ย
เออพูดไปฟังเลยนะ
อ่า
อย่าตบเลยเก็บ
หืมเจ็บหมดแล้วนะ เจ็บหมดแล้วนะ เจ็บหมดแล้วนะ
ช่วยขายของได้ไหม
เออ
อย่ามาแหกปากเยอะ
ได้เปล่า
ไอ้
เดี๋ยวชาวบ้านพูด
เดินไปไหม
เอ้ยไอ้
โอ้ยทำอย่างนี้เจ็บนะเนี่ย
ไอ้ เออ
ก็ได้หรือเปล่า
ไอ้สัส
อืม
ด่าป๋าทำไมอ่ะ
เออ
ด่ามึงนี่แหละ
อ้าว
อ่ะ
อืม
กูเงียบแล้วกูไม่พูดทั้งสิ้นอยู่ในใจ
โอเค ไม่พูดแล้วนะ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์พูดหน่อยฝากกดแชร์นิดเดียว
กูไม่พูด
แป๊บเดียวพูด
แชร์ พูดแชร์
แชร์แชร์เลย
แชร์ แชร์ไปแชร์
แช่แช่แช่
แชร์ไปเลยฝากกดแชร์ไปเลย
แช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
พูดดี
กูไม่พูดแล้วกูไม่มีแรง
เฮ้ย
จะตายไหม
มึงตาย
ถ้าคนตายทำหน้าไง คนตายทำหน้าไง อ๋อทำอย่างนี้เหรอก่อนตาย
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถิดหนูเงียบ
ก็บอกว่าพระไม่วาง
โดนใจให้คนนอกบ้านแอบยิงไอ้พวกนี้เลย
พระนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
มึงทำนี้นะ
เขาถามเขาตอบไปสิ
เออ
มึงจะมาโทษสอนกูเลยไอ้
ผมไม่รู้เออ เฮ้ย
แทงปากเลย
สัตว์
เฮ้ย
แทงปากเลย
เฮ้ย
ไอ้คนแบบนี้เขาแอบยิง
ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์
ไอ้ทางนู้นไม่ระแวงแต่ทางนี้ระแวงทางนู้นมีไม้
ให้ถึงพี่โน้ตให้ถึงพี่โน้ตด่าใครป้าด่าใคร
เอางี้ดีกว่าป้าแลกกันไหม
กูสวดไม่ได้ด่าไอ้เหี้ย
ป้า เราแลกกันไหม
เออ เอาไหม เขาชวนแรกเอาไหม
อ่ะ
เนี่ยดูพูดกันที่นี่เราเงียบเฉยนะมันพูดกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เราจะไม่ได้ว่าอะไรพูดดีๆแลกกันไหม
เออเขาถามว่าแรกหรือเปล่าเอาไปละ
เออ หวังดีเลยหวังดี ผมเอาของปลอมมาแลกของจริงเนี่ยผมหวังดี
ก็ดู ก็แหกปากพูดอย่างเงี้ยนะพระเราดูอะ
ให้ให้ผมพูดเนี่ยเหรอเอาป้าจ๋า
ไอ้สัตว์
เอาเขาพูดเพราะก็ด่า
เออ
เอาไง
เออเอาไปบอกเขาดิ
เอาไง
มึงทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้คนแอบยิง
นอกแกงปากนะ
เฮ้ย
บอลบอล
นะ
บอล
บอล
คือราคาเลย
นะ
คือขาขายของแป๊บแล้วก็ไล่ต่อ
นะ เจ๊ป้าป้าขายของนะ
เจ๊จ๋า
โอ้ยมันชื่อที่เด็ก
อะไร
ใจ
ไอ้
เป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไอ้สัส
อืม
ด่าเขาทำไม
เออป้าด่าผมเหรอแต่ถ้าป้าด่าเขาต้องหันหน้าทางผม
ดูแต่ละคนพูดพระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถิด
อื
หนูเงียบแล้วพระจัดการหนูเถิด
ม ทำไมเวลาผมกัดฟันที่พูดแขนน่าดูนะพูดถึง
แล้ววันนี้ป้าส่งคนจะมาทำร้ายผมทำไมป้า ผมอยากรู้มากเลยเรื่องวันเนี้ย เป็นฝีมือป้ารัตนาใช่ไหม
พระจ๋าฟังนะคะไอ้สองไอ้สองเหี้ยคนนี้พูดเองค่ะ
ไม่เกี่ยว
คนไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม
อะไรคนนู้นน่ะใช่ป่ะ
คนนี้อะคนนี้เร็วไหม
ถ้ามึงพูดเหี้ยกันนั่นแหละ
เฮ้ยยังไม่ขึ้นราคา
ฮะ
มันต้องดีเลยสิจ๊ะ
FC ครับ FC ฮะขายของแป๊บก่อน ขายของก่อน ขายของก่อน น้ำผึ้งป่าครับป๋า น้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำผึ้งเกสรรสดอกไม้
เกสรดอกไม้ป่า
อ๋อ กูอ่านยังไงรสดอกไม้วะเก่งจริงๆนะพูดถึงนะ ป้าอ่านให้ผมฟังได้ไหม
ใครสนใจ คอมเมนต์แล้วกด F เลย กด F เลยครับนะฮะราคาไม่ถึงร้อย และตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากจะเอาไปขาย inbox ติดต่อทางเบอร์โทรขึ้นหน้าเพจเลย มีน้ำปลาร้ารสปูม้าแต่กลิ่นปากป้ารัตนา
โอ้ยมันเฉือน
บ้า
เจ็บมากเลย
โอ้ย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 น่าสงสารโอ้ย
ทำอย่างนี้นะจะไปพูดให้พระสงฆ์
น่าสงสารอุ้ยสมน้ำหนัก
จะพูดให้พระสงฆ์เทศน์ในวัดเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง ผมไปฟ้องพระเหมือนกัน
น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าอ่าป๋าชวนน้ำปลาร้าหน่อยน้ำปลาร้าได้ป๋าทำมาจากรสปูม้านะ
อือหือ
แต่กลิ่นปากป้ารัตนา
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห
กินป่าไอ้ควายนี่
ป้าเหม็นไหมป้าตรงเนี้ยโอ๊ยป้า
ป้าอย่าทำร้ายร่างกายสิ
ดูปากแต่ละคนเนี่ยนะ
ป้าก็ช่วยขายของสิ
เออป้าพูดเลยป้าพูดว่า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เออ อืมป้าลองพูดหน่อยว่า
ป้าไปอย่าพึ่งไปอย่าพึ่ง
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเธอหนูเงียบ
ไปแป๊บนึงอีกอีกแป๊บนึง
แต่ไล่กาดอย่างนี้ขอพระดลใจให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
แป๊บเดียว
ปัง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 
ตาย ตายแล้ว
แล้ว
แสดงว่า
ตาย
ก็กาแฟนะครับ
คนที่มาวันนี้
กาแฟป๋า มีทั้งเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แล้วก็โกโก้คนที่เป็นเบาหวานสามารถดื่มได้เพราะผมทำมาจากหญ้าหวานป๋า
อ๋อก็คนเป็นเบาหวานก็ทานดื่มได้ทานได้
ดื่มได้ทานได้ อย่างป้าจะกินวันละสามซอง
นะครับ อ่าฮะ
ลองถามไปไม่เชื่อ
ป้า
ป้าเคยกินไหม
ป้าถือ ถือช่วยขายของไหมอื้อหือพูดไม่ฟังอีกแล้ว ไม่ฟังอีกแล้วไม่ได้ขำขำขำชอบเลยชอบชอบเลยเจ็บหัวหมดแล้วชอบ
นี่แหละพระดลใจให้ทำตัวเอง
เอ้ยตาย
โอ้พระดูใจทำตัวเองป๋า
โอ้ใช่
เดี๋ยวเงียบแล้วนะจะไปพูดให้พระสงฆ์
เดิน
เดินฟังวัด
แล้วก็ปลากระป๋องฮะปลากระป๋องนะฮะ
เอ้า ทนายกูไปไหนกัน เออ
ปลากระป๋องนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะสนใจคอมเมนต์กด F เลยคอมเมนต์กด F เลยตอนนี้คนดูอยู่สี่ห้าพันเนี่ย ขอสักพันซื้อสักพันเถอะ
เอา เอามาซื้อสักพันซื้อสักพันช่วยอุดหนุนป้าเขาหน่อยครับวันนี้ครับ เพราะว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นป้านะครับ รีบซื้อเพราะว่าเงินทุกบาทเราจะร่วมช่วยในงานป้าทั้งหมดนะครับ
งานอะไรป๋า
งานงานงานแต่งนะครับอ๋อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือปะ
ไอ้ส้นตีนไง
ป๋าเมื่อคืนลุงโทนี่เขามาสู่ขอเลยนะ
พูดอย่างนี้กัน
เอาสุขอแล้วเหรอ
นี่ก็จะเป็นเมียลุงโทนี่แล้ว
แล้วป้ายอมไหม
พระจ๋าไอ้พวกนี้ออกปากอย่างนี้ให้คนมาแอบยิงให้ตายเลย
แล้ววันนี้ป้าวันนี้ป้าส่งมาแล้วไง
แล้วป้ายอ อ่า
สัตว์
ไอ้สัตว์เขาด่าอะไรวะ
ปากอย่างนี้กันนะพระย่อมรู้นะ
ไม่ป๋ามาขอให้ลุงโทนี่ลุงโทนี่มาสู่ขอเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหแย่ๆตัดหน้าผมเลยเนี่ย
ป้าเอาไงจะเอาหรือเปล่าจะเอาป๋าทำผัวไหมเอาลุงโทนี่
ไอ้ปากหมาอย่างนี้นะให้คนมาแอบยิงให้ตาย
ป้าป้าถามจริงใหญ่ไหมใหญ่ไหม
พูดกูไม่ชอบใจจะมาพูดให้พระสงฆ์ฟัง
อะไรถามว่าปลากระป๋องเนี่ยกระป๋องใหญ่ไหมถามแค่นี้จะไม่พูดอะไรอ่ะนี่สุภาพไหมเนี่ย
เทศในวัดเลย แล้วมึงมาสื่อพูดอย่างนี้ทำไมล่ะ
อันนี้บ้านผม
อืมบ้านตุ้ตีมึงไง
ผมซื้อหมดแล้วเนี่ย
อืมไอ้ควาย
ป้าด่าตัวเองก็ไฟทำไม
ด่ามึงด้วย
FP ครับ ใครสนใจคอมเมนต์และกด F ตามรหัสสินค้าที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือกับขวามือนะ ส่วนราคาจะขึ้นอยู่ด้านล่าง เอาคุยกันต่อมาเดี๋ยววันนี้เราจะอวยพรวันเกิดให้กับ
ทนาย
ทนาย
หิวแสง
โนบิเฮ้ยมันว่าตัวเองว่ะ
อืม เออ ใช่ใช่
ป้า เดี๋ยวป้าอวยพรให้ทนายหน่อยนะ
ใช่
ไม่พูดหรอก
อวยพรอย่างหนัก
อวยพรเลยวันเกิด
อวยพร
เอามาเอาเค้กมา
ปิดไฟ
เอาเค้กมาเค้กมาเค้กมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโยนทิ้งแกนี่ไปเล่นปิดปิดอันเดียวอันเดียวพออ่าอ่า
เออ ไอ้ที่นั่ง
Happy birthday
มา
Day to
Day to you
มาร้องกันหน่อย
you Happy birthday to you
Happy birthday
มาจะร้อง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
Hey hey Happy
Happy birthday
birthday to you
เออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
จ้า
เอาเลยเอา
ครับผม
ขอบคุณมากอยากอยากให้เจ๊อยากให้เจ๊ร้องให้ฟังสักรอบ
เอาไว้ไว้พรไว้พร อ่ะ
ไม่ร้องเลย
หนึ่ง
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอา
อ้าวเจ๊นิดเดียว Happy birthday
Happy birthday to
วันวันเกิดเจ๊ไงเจ๊
สั่งเลย
อ่า
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
ฟันหน้าก็ไม่มี
อ่า
ฟันข้างล่างกำลังจะหัก
อ่า
ไม่ใช่
ไม่
Happy birthday to you
เออ จะไปไม่ไปสักที
Happy
จะไปไม่ใช่หมายถึงว่าจะเป่าไม่เป่าสักที
อ่ะขอให้เจ๊มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะ
ใช่
อาเจ๊อวยพรให้โทนี่โนอยู่ด้วย
อ่า
อันรถเก็บเดียวกันอวยพรให้หนูด้วย
ไม่เอาเลยไม่พูดเลยนะ
อ่า อายุมั่นขวัญยืน
อวยพรดิ
โอ๊ยมาเอามาฉีด
โอ้ยเจ๊โอ้
เอ้ยเอ้ยโอ้
มา
ไอ้แม่
ยโอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
เย้
อ่า
เจ๊
มึงนะไม่ใช่ชีวิตจริงนี่เลย
เร็ว อวยพรก่อน
นี้นะ
โอเคจ้ะ
อวยพรเร็ว
อ่าอ่า
อวยพรให้หนูหน่อย
อวยพรก่อน
เอา เอา
ขอให้น้องชายมีความสุขความเจริญให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้
ครับผม ครับ
มีไปไหนมีแต่คนรักทั้งสี่ทิศปลอดภัยทั้งสี่ทิศนะคะ
เอาป๋าอวยพรหน่อย
เออครับผม
ขอให้ทนายมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เคลียร์จบลุเรื่องลุรอดไปทุกคดีนะครับนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวถึงตัวนะครับ
ครับผม
เอาป้าบ้าง
ให้พรน้องเขาด้วยนะคะ
อ่ะขอให้โชคดีมีสุข โอเค
อ่ะ ขอให้ฟันข้างบนน่ะ ขึ้นทันทีนะป้านะ
โอ้ย
พรก็ได้แค่นี้แหละ
อ้าวเป่าเฮ็ด Happy birthday to you เอาเอาเจ๊
Happy อ่า
เอาพอแล้ว
ไปอีกไปอีกไปหมด
ไม่มีแรง
อ่า
อีกนิดนึง
เย้
อ่า
เปิดไฟเปิดไฟ
พอ
อ้าวแตกเลยแตกเลย
เปิดไฟ
พอเป่าเสร็จปั๊บอ่า
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เดี๋ยว
วันเกิดทนายโนบินะคะ
นี่ป้าพอป้าเป่าเสร็จปั๊บป้าพูดอธิษฐานตามผมเลยนะ
อ่ะพูดตามเขา
ไม่ต้องสอน
นิดเดียว
นิดเดียว
ไอ้สัตว์
ชาตินี้
เอา
ชาตินี้เกิดมา
นี่นี่ทนายตั้มปะเนี่ย
เอาพูดเร็ว
ฉันเป็นคนเหนื่อยเหลือเกิน
รอเชียร์
เอาบอด
ชาติหน้าฉันฉันขอเกิดเป็นหมาแล้วกันอ้าว
เอาเลย
โอ้
สาธุ
ต้องแล้ว
เอาพูดเลยชาตินี้
อย่าสอนนะ
ก็พูดตามมาสิ
เอาเจ๊เจ๊มาแล้ว
กูไม่พูด
ไปไปไม่ได้
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เอ้ยอย่าดับแป้งนะอย่าดับแป้งนะ
ไป
ไอ้สัตว์
นะ
ยัด
พี่โนดมา
ไปมา
เออผมมาแล้ว
ไป
เจ๊พี่โดนมาแล้ว
โอ้ย
เย้
เจ๊พี่โดนมาแล้ว
เดี๋ยวกูจะบอกให้คนบ้านใต้แอบยิงเลยกูไม่พูด
เอาพูดตาม ชาตินี้
ชาตินี้เออเจ๊
ไม่รู้ ปวดหัว
ชาตินี้ ชาตินี้
ผมไม่พูดหรอก
แป๊บเดียวชาตินี้
เจ๊เออพอหน่อยเอ้า
มึงเป็นควาย
การนี้มึงไป
ชาตินี้
เข้าใจเล่นมุกเลยเล่นมุกเก่งเลยกล้องเลย
ชาตินี้ ชาตินี้
เจ๊พูดเถอะ
ชาติ
ชาตินี้
ไม่ต้องสอน
คำเดียวคำว่าชาติคำเดียวพูดแค่ชาติคำ
เอาพูดตาม
ไม่ต้องเลย
เดียวเลย ชาติเอ้ย
อุ้ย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 
ไอ้
อะไรคนเป็นชนนี้ขอพระจัดการให้คนมาแอบภายนอกไปแอบยิงเลยค่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
ไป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 
เออ
ชาตินี้
ไปไป
ไม่ต้องสอนกูไม่พูด
เรายัง อื
ไอ้แม่เจ๊
ม
ยัง
โอ้
โอ้ยโอ้ยไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลับไม่ตื่นใช่
เดี๋ยวกูจะไปบอก
เออ
พระสงฆ์ที่วัดให้ประกาศเลย
ชาตินี้
ใช่
พูดก่อน
ไม่ต้องสอนกูแล้วไอ้สัตว์
เออเออ เดี๋ยวเอ้ยเอาดิ
แข็งปากเลยนี่นะ
ยังไง
แม่เจ๊
พูด
ใช่
ชาตินี้เอาพูดตาม
ไม่พูดแล้วไม่มีแรง
แหมเกิดเกิดเกิดมาเจอแต่ไม้อะไรแล้วใช่ไหมไอ้ไอ้งวงช้างเหรอนี่อะ
ชาตินี้
มากันแล้วมากันแล้ว
งวงคนเนี่ย ใช่เฮ้ย
ชาตินี้
ชาตินี้เกิดก็มีกรรมแล้วระแวงกันเลย
ยาย่ายาย่า
นะ
ไปเอาคนโดนของมาหน่อยเดี๋ยวให้คุยกับป๋าวันด้วย
ใครอีกให้คุยอีกแล้ว
คนโดนของอะ
ทุกอย่างเป็นการแสดงนะพี่นะที่ผมแย่ป้าเป็นการแสดงนะไม่ต้องซีเรียส.